ครับ ผู้หลุยประชาสงเคราะห์ นำชัยช่องสุพรรณครับ คอนเฟกต้องแบงค์ฟุตทอง มาดูลำนี้ครับ qualify มาคันที่สี่ครับ แน่นๆครับ นี่ออกไปแบบแน่นๆครับ หกสิบฟุต หนึ่งจุดห้าห้าสี่ ครับธงชัยรัตน์ขุนแก้วครับ เวลาจะขยับมาเป็นอันดับหนึ่งไปดูที่เวลาปลายเส้นครับปั๊บ เก้าจุดเก้าเจ็ดห้า
ไอ้แต่เสียจังหวะด้วยนะเกียร์เกียร์ไม่เข้าวิ่งดีนะ
บอกได้คำเดียวเลยว่าเต็มเสียง